วันนี้ Outinglens จะพาทุกคนไปเปิดโลกชมถ้ำพญานาคหรือเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กับที่นี่วังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชที่วัดมณีวงศ์ถ้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนวังบาดาลของพญานาค จึงทำให้มีผู้คนต่างพากันมาชื่นชมความอลังการ ความสวยงาม และมากราบไหว้ขอพร พอเราเดินเข้ามาด้านในจะเจอกับพญานาคเต็มไปหมดทุกพื้นที่ เพราะที่นี่ได้จำลองมาเป็นวังบาดาลที่มีพญานาคใหญ่ทั้งสี่ตระกูลมาไว้ในถ้ำแห่งนี้ รวมไปถึงบริวารทั้งพันตนอย่างที่เราเห็นนั่นเอง และจุดไฮไลท์เลยก็คือองค์พระรัตนมณีมหาบาดาล พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองที่ถูกล้อมรอบไปด้วยองค์พญานาคจำนวนมาก เมื่อเดินเข้ามาด้านในแล้วก็จะเจอกับคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยสร้อยแหวนเงินทองอยู่มากมายในถ้ำแห่งนี้ ที่นี่นอกจากสวยงามด้วยประติมากรรมของพญานาคแล้วยังเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมาขอพร และเชื่อกันว่าผู้ศรัทธาจะได้รับพรจากพญานาค ซึ่งหลายคนได้สมหวังกันไปนักต่อนัก หรือใครเคยมาขอพรที่นี่แล้วเป็นยังไงแวะมาแชร์กันในคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ถ้าหากใครที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว และยังไม่เคยมาที่นี่ขอแนะนำให้มาลองเห็นด้วยตาสักครั้งหนึ่งที่ถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกเดินทางง่ายใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง